มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมสงสัยไม่รู้ว่า เพื่อนๆ FC สงสัยเหมือนผมหรือเปล่า เคยไหมครับเคยเอาไก่ไปตีแล้ว สมมติว่าเราตีเสร็จเนาะตีเสร็จปั๊บเสมอวันนั้นผมไปเนาะสนาม นะผมไปตัวหนึ่งนี่แหละ ตีก็ได้ตีคู่แรก แต่คู่แรกๆเราเปรียบหน้างานเราเป็นไฟไม่ใหญ่นะครับ ได้ตีคู่แรกๆนะครับ พอได้ตี นะนอนเปก่อน โอเค มาเฝ้าถมดินนะครับ วันนั้นพอได้ตีนะครับ เป็นไงรู้ไหม คู่ต่อสู้นี่โอ้โหยังเก่งเลย ไก่เปรียบหน้างานเนี่ย ตีโอ้โหวันนั้นเกือบแพ้เขา นะ3 ยกเสมอกลับบ้านเกือบตายเขานะฮะ อย่างนี้เสียก็มาเล่าให้ฟังเลยก็เล่าหมดแล้วครับ ผมไม่ได้ว่าผมชนะอยู่ ตีวันปีนี้ตี50ตัวชนะ48 49ตัว แพ้2ตัว ชนะแพ้นี่สลับกันก็ว่าได้ นะครับนี่แหละครับ ก็เล่าให้ฟังมันก็จะแพ้ละมันก็เสมอวันนั้น นะ ไอ้ไม่ได้แปลกอะไรไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกวันนั้นข้องใจตรงที่ อะไรรู้ไหม เวลาไปพอเราตีเสร็จใช่ไหมว่างว่างว่าง จะกลับก็อะไรอยู่ก็เล่นไก่ต่อที่นั่นแหละ พอไปเดินดูคู่อื่น เอ๊ ไอ้อย่างนี้ทำไมเราไม่ได้เจอบ้างนะ เนี่ยไอ้ตีเคลียร์เนี่ย เราก็คิดว่ามันเอ้ยคู่สนามติดกันเนี่ยกับเราเนี่ย สงสัยมันอาจจะเปรียบได้คู่ตัวไม่เก่ง พอเดินไปสนามอีกสนามสอง ลักษณะเดียวกันเลย คุณเขี่ยมาผมเขี่ยไปคุณเขี่ยมา อะไรไม่วันนี้มันเป็นอะไร ทำไมมีแต่ไก่ไม่เก่ง เอ๊ะเป็นอะไรกันไปดูคู่สามเป็นอีกอ้าว ชิบหายละ ไอเราน่ะเปรียบทีไรนี่เจอแต่ตัวเก่งๆเจอแต่ตัวแข็งๆคู่ต่อสู้นี่นะ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ คู่อื่นนะโอ้ อะไรตีกันแค่นี้เราไปยืนดูโอ้โหถ้าอย่างนี้ถ้าเราเจอโอ้หลุดวันนั้นเกือบได้ตีกับเราแล้ววันนั้นน่ะ นิดเดียวเราไม่เอาเอง เสียดายเคยเสียดายไหม ไม่เราไม่เอาเองวันนั้นน่ะเขาสูงนิดเดียวเราน่าจะเอาฮะนะเป็นงั้นไป นะครับ แล้วปัญหาคือ เราก็เจอแต่ตัวแข็งๆเก่งๆคู่อื่นนะไม่ใช่คู่เดียวด้วย2 3 4 5แทบจะทุกคู่ยกเว้นสังเวียนใน นะฮะสังเวียนหนึ่ง ที่ตีกันเก่งหน่อย ไอ้ข้างนอกเนี่ยไอ้ที่แบบเปรียบหน้างานนี่อะไรกันตีกันยังไงป๊อกล็อกแป๊กเล็ก อันนี้พูดที่ไม่ได้ว่าจะดูถูกไก่เขานะ ไอ้พูดที่จะถาม FC ว่า เป็นเหมือนผมไหมหรือว่าผมเป็นอยู่คนเดียวผมแบบนี้ ไม่ใช่วันเดียว และไม่ใช่สนามเดียวด้วย วันนั้นอันดามัน นะ วันก่อนเนี่ยสอสุริยะ ก่อนหน้านี้แถววัดทิพย์ มันเป็นอยู่อย่างเงี้ยทุกสนามไม่5คู่ก็6คู่ มันก็มีแหละแบบคนลุมเยอะๆเฮดังๆเก่งเก่ง มีอยู่5สังเวียน6สังเวียนเฮดังๆสังเวียนเดียว นอกนั้นตีกันป๊อกล็อกแป๊กเล็ก ไอเราเนี่ยนะเปรียบทีไรนี่เจอแข็งแป๊กแข็งแป๊กก็ไม่เข้าใจ ไม่ว่าจะเปรียบเองไม่ว่าจะให้เด็กน้อยเปรียบให้ว่าจะให้ลุงเปรียบ นะไม่ว่าจะให้คนแบบเป็นไม่เป็นไก่เลยไปเปรียบก็ช่างเถอะ เจอตัวเก่งตัวแข็งอยู่นั่นแหละ มันเป็นอะไรกับชีวิตจะเจออ่อนๆกับเขาบ้างไหมเนี่ย เฮ้ยนะ FC คอมเมนต์หน่อยนะครับคอมเมนต์กันได้หน่อยนะ คอมเมนต์กันมาหน่อยว่าเจอเหมือนผมไหม นะ หรือว่ามันเป็นที่แบบ นี่ผมว่ามันไม่ มันทุกสนามจริงๆเดี๋ยว เนี่ยอีก 2-3 วันเนี่ย อีก 2-3 วันเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์แล้วเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะทำคลิปอยู่สนามให้ชมเลย นะแต่มันลง YouTube ไม่ได้เลยตรง TikTok ไม่ได้ดิไกล เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง มันเป็นยังไงคู่อื่นๆทำไม นี่ผมต้องใช้สูตรใหม่ละ ถ้าอย่างนี้นะเราเอาไปทีไรเราเจอแต่แข็งๆอย่างนี้เราต้องเอาไป5ตัว แล้วเปรียบให้มันได้คู่ทุกตัว อย่างนั้นให้มันเป็นไก่แบบ ให้มันเป็นไก่พวกไปเลย4ตัวแต่ไก่เราแหละ ให้พวกไปเลย4ตัว ของเราตัวเดียว ก็ลองดูสิว่า ไอ้ตัวที่เราเปรียบได้คู่เองเราทำน้ำเองเนี่ยคู่ต่อสู้เก่งอย่างเทพไม่เป็นไร3ยกรอเสมอได้ แต่ไอ้4ตัวที่ให้พวกไปเล่นเนี่ยเราไปเดินแอบดู <laughs> ว่ามันจะเจอตัวอ่อนอย่างที่เราคิดไว้ไหม จริงก็อยากทดสอบมันก็น่าทดสอบนะครับ ผมว่ามันน่าทดสอบ น่าสนใจประเด็นนี้นะครับ โอเคนะครับคุยเล่นนะฮะสนุกสนานกันไปนะครับ วันนี้มาถมดิน นี่ครับ ถมดินทำบ้าน นะครับ นะพอมีพื้นที่ปล่อยไก่ปล่อยกาให้โตได้นะครับ ตอนนี้ที่ปล่อยไก่โตในกรุงเทพมันเริ่มน้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ยังพอได้นะครับมีบ่อนะครับเดี๋ยวเลี้ยงไก่ตามขอบบ่อนี่แหละ นะ ก็ไม่รู้จะแผนไหนนะครับเอาถมไปก่อนแล้วกัน นะฮะ โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเอามาจอยความรู้แล้วก็ แบ่งปันประสบการณ์กันไปนะครับ วันที่7 เดือน 9 66นะครับวันนี้ทำคลิปโอเคครับสวัสดีครับ